สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมนิจการงามวงศ์ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์บริหารจัดการสำนักยุทธศาสตร์และประเมินผลกรุงเทพมหานครครับก็จะมาคุย ในเรื่องของตัวระบบบริหารจัดการแผนพัฒนากรุงเทพมหานครนะครับที่กรุงเทพมหานครใช้ในการขับเคลื่อน นโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ สำหรับตัวระบบ บริหารจัดการแผนพัฒนากรุงเทพมหานครนะครับเรามีชื่อที่เรียกสั้นๆว่า BMA Policy Tracking นะครับ ในระบบ BMA Policy Tracking เนี่ยนะครับเราก็มีการจัดทำระบบในฐานะที่เป็นระบบ ที่จะให้ รายงานข้อมูลยุทธศาสตร์การพัฒนากรุงเทพมหานครนะครับในแต่ละปีเนี่ยกรุงเทพมหานครมีโครงการที่จะต้องติดตามนะครับความคืบหน้าอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าโครงการนะครับตามแผนพัฒนาของกรุงเทพมหานครในแต่ละปีนี่นะครับ ใน ห้าพัน โครงการของเราเองเนี่ยเราก็มีการเชื่อมโยงเข้ากับ เป้าหมายนะครับหรือว่า Action Plan นโยบายของท่านผู้ว่านะครับสองร้อยยี่สิบหก นโยบายนะครับและก็มีการเชื่อมโยงไปหา ยี่สิบแปด ประเด็นพัฒนาและก็ยุทธศาสตร์เก้าด้านเก้าดีของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งใช้ในการขับเคลื่อนการทำงานของกรุงเทพมหานครในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ สำหรับตัวระบบ BMA Policy Tracking นะครับก็ก่อนที่จะไปคุยในรายละเอียดนี่นะครับ จะมี การทำงานอยู่หลักๆนะครับประมาณ สี่ ขั้นตอนหลักๆนะครับซึ่งกรมสำนักยุทธศาสตร์เองเนี่ยก็พยายามที่จะลดขั้นตอนการทำงานของ เจ้าหน้าที่ของกรุงเทพมหานครในการรายงานความคืบหน้ารายงานข้อมูลโครงการรายงานความยุทธศาสตร์ ต่างๆที่ท่านผู้ว่ามอบหมายให้แต่ละหน่วยงานดำเนินการนะครับ ครับสำหรับการใช้งาน Policy Tracking นะครับ ของกรุงเทพมหานครก็สามารถที่จะใช้ผ่าน ยู อาร์ แอล นะครับ policy dot bangkok dot go dot th นะครับ ก็พิมพ์นะครับ policy dot bangkok dot go dot th ที่ช่องของ ยู อาร์ แอล นะครับหลังจากนั้นตัวระบบนี่ก็จะเปิด รายละเอียดของหน้าจอนะครับ เราก็จะเห็นว่าในภาพของฝั่งทางซ้ายมือก็จะเป็นเมนูต่างๆนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับผู้ใช้งานไม่ต้องล็อกอินเข้าไปในระบบนะครับสามารถที่จะดูได้นะครับในฝั่งทางซ้ายมือ เมนูที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ dashboard และก็ report ครับ ส่วนเมนูที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของคู่มือการใช้งานนะครับผู้ใช้งาน สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับหรือก็เข้าไปใช้ในระบบนะครับในภาพของ ด้านบนสุดนะครับก็จะประกอบด้วยเมนูที่จะวิ่งไปหาตัว ตัวระบบ ในของปี หกแปด นะครับ หกเก้า นะครับแล้วก็มีรายละเอียดของโครงการนะครับที่มีความคืบหน้าทั้งหมดนะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับก็จะเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์เก้าด้านเก้าดีของกรุงเทพมหานครเมนูแรกก็จะเป็นรายงานสรุปของปีหกเจ็ดครับ แล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆระหว่างยุทธศาสตร์เดินทางดีนะครับจนไปถึงบริหารจัดการดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดู โอ เค อาร์ ได้นะครับ เลื่อนลงมาจากหน้าจอนะครับท่านก็จะเห็นนะครับ การแยกเมนูตามหน่วยงานของกรุงเทพมหานครทั้งเจ็ดสิบหกหน่วยงานครับ ส่วนแรกก็จะเป็นหน่วยงานระดับสำนักครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็จะเป็นการแยกโครงการกิจกรรมออกของห้าสิบสำนักงานเขตนะครับ พอเลื่อนลงมาอีกส่วนหนึ่งนะครับท่านก็จะเห็นตรงที่เป็นไฮไลท์นะครับตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสรุปข้อมูลที่เป็นแดชบอร์ดนะครับของกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีไฮไลท์ เพิ่มเติมเข้ามาให้เพื่อที่จะดูง่ายนะครับ ส่วนที่เป็นความคืบหน้าโครงการกิจกรรมตามเป้าหมายเร่งด่วนนะครับของท่านผู้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับเราก็จะเห็นว่าทั้งหมดมีอยู่ ยี่สิบสาม เป้าหมายนี่นะครับ เราก็จะเห็น ความคืบหน้าที่เป็นนะครับตัวไฮไลท์สีน้ำเงินนะครับเราสามารถที่จะเลื่อนดูข้อมูลต่างๆนะครับ ตัวข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูลเรียลไทม์ครับหน่วยงานเนี่ย รายงานเข้ามาในระบบเนี่ยนะครับตัวระบบ Policy Tracking เองก็จะสรุปขึ้นมาแสดงในหน้าจอส่วนนี้ให้อัตโนมัตินะครับ ในส่วนนี้เราสามารถที่จะเลื่อนดูข้อมูลต่างๆนะครับในภาพที่กรุงเทพมหานครนำเสนอไว้ให้นะครับ ถัดลงมาครับเป็นส่วนของการแสดงในส่วนของผลการดำเนินงานเทียบกับเป้าหมายนะครับอันนี้เราเทียบเป้าหมายของแต่ละ โครงการกิจกรรมทั้งหมดนะครับใน ยี่สิบสาม เรื่องนี้นะครับ เป็นสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะเห็นว่าบางส่วนสีเขียวเต็มร้อยนะครับบางส่วนก็ยังดำเนินการอยู่ ถัดลงมาครับจะเป็นกรอบของตารางคำอธิบายนะครับเผื่อที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับก็จะเป็น ภาพนะครับ ครับสำหรับการใช้งานตัว Policy แนะนำการใช้งานเบื้องต้นของระบบ Policy Tracking ของกรุงเทพมหานครครับก็จะมีหน้าจออย่างที่ที่นำเสนอไปเบื้องต้นนะครับก็จะเห็นว่าผู้ใช้งานสามารถที่จะเข้าไปใช้งานระบบได้ผ่าน เว็บไซต์นะครับสามารถที่จะดูข้อมูลได้ในรายละเอียดต่างๆท่านสามารถที่จะคลิกดู ตามที่นำเสนอไปได้ ครับผม ก็ขออนุญาตจบคลิปที่หนึ่งนะครับในแนะนำการใช้งานระบบ Policy Tracking ของกรุงเทพมหานคร ไว้พบกันในคลิปถัดไปครับ